ด่วนอีก3วันฝนเริ่มตกหนักภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนฝนแรงอิทธิพลของแนวร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากปลายแหลมญวนจากอิทธิพลของแนวร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนและหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook วันจันทร์ที่ 17 ตุลาคมในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามที่ได้ของโมเดลคาดการเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ปลายแหลมญวนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนแนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้างรวมถึงในด้านของอากาศหนาวเย็นเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับก็เป็นอีกวันที่ในด้านของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างนะครับลมฝนลมพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่างจากทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมแย่ๆจากฝั่งล่างขึ้นฝั่งบน เนื่องจากในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงตลอดทั้งช่วงตั้งแต่ในวันนี้ 27 ตุลาคมจนถึง 3 พฤศจิกายนยาวเลยนะครับแต่ก็ยังคงมีข่าวดีนะครับว่าในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ถอยออกไปก็จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมอีกรอบชุดที่ 2 จะเริ่มจาก 4 พฤศจิกายนจนถึง 9 พฤศจิกายนแต่มวลอากาศเย็นในรอบนี้ยังคงอ่อนกำลังนะครับ แต่ก็ได้สัมผัสบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูนะครับเนื่องจากในช่วงนี้มีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาแทรกดังนั้นมวลอากาศเย็นที่ถอยนะครับจึงทำให้ลมที่พัดแทรกพัดนำกลุ่มฝนเข้ามาได้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างนะครับภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้และแนวร่องมรสุมในขณะนี้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนอยู่นะครับดังนั้นพื้นที่ฝนที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นตามแนวร่องมรสุมและบริเวณพื้นที่ใกล้กับแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ทางตอนบนดังนั้นจึงยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและอีสานทางตอนล่างนะครับรวมถึงประเทศเขมรเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวบริเวณพื้นที่ปลายแหลมญวนนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่เขมรนะครับ จากบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนล่างเข้ามาที่บริเวณพื้นที่เขมรหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้บริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง และนะครับเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนดังนั้น แนวหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้และเคลื่อนตัวเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ทางตอนบนมีฝนตกหนักเข้ามานะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าวและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ รวมถึงจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานทางตอนล่างด้วยนะครับ ใกล้วันเดี๋ยวเราค่อยมาดูและไล่เรียงในด้านของโมเดลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แอดมินนำมาให้ชมคร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจประกอบอาชีพและประกอบการเดินทางในช่วงนี้นะครับดังนั้นใครที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะในวันนี้ 27 ตุลาคมจนถึง 3 พฤศจิกายนงดการเก็บเกี่ยวผลผลิตไว้ก่อนนะครับหลังวันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึง 9 พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนนะครับและในช่วงระยะเวลาดังกล่าวจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้นะครับและจะกระชากลมหนาวลงมาอีกทำให้มวลอากาศเย็นจะแผ่เสริมลงมาอีกนะครับ ส่วนโมเดลยังอีกยาวไกลขอให้ติดตามชมในด้านของการอัปเดตโมเดลกันต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน 27 ตุลาคมจะเริ่มจาก 11 นาฬิกาฝนในบริเวณพื้นที่ กาฬสินธุ์ 1.3 กุฉินารายณ์ 1.2 ร้อยเอ็ด 2 ยโสธร 2 ศิลาลาด 1.5 พยัคฆภูมิพิสัย 2 อำนาจเจริญ 4 ชานุมาน 2 มุกดาหาร 0.8 อุบลราชธานี 4.7 ศรีสะเกษ 4 ขุขันธ์ 1.2 กันทรลักษ์ 0.8 เดชอุดม 3.3 ปากเซ 11 อัตตปือ 4.7 15 นาฬิกา 27 ตุลาคมฝนในบริเวณพื้นที่ มุกดาหาร 2 ชานุมาน 5.6 อำนาจเจริญ 1.8 ยโสธร 1.5 ศิลาลาด 3.5 สุรินทร์ 0.7 บุรีรัมย์ 1.4 นางรอง 3.6 คอนบุรี 1.4 ศรีสะเกษ 3 ขุขันธ์ 2.4 กันทรลักษ์ 2.4 อุบลราชธานี 2 อำนาจเจริญ 2.3 ชานุมาน 6.5 เดชอุดม 4.7 อัตตปือ 2.5 ชุมพร 8.1 หลังสวน 3.3 ท่าชนะ 2.6 บ้านนาสาร 1 นครศรีธรรมราช 1.5 ทุ่งใหญ่ 2.9 กระบี่ 3.4 บ้านสารดาน 2.6 ตรัง 6.3 ชะอวด 4.5 พัทลุง 5.8 หาดใหญ่ 1.8 ปัตตานี 1.7 ยะลา 5.8 และนราธิวาส 3.6 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 27-28 ตุลาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศา และสูงสุด 31-34 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศา และสูงสุด 30-32 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-16 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 32-33 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย จะมีฝนร้อยละ 10 ส่วนมากสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 30-33 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศา และสูงสุด 29-32 องศา ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมแปรปรวน ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 29-32 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไปลมแปรปรวน ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ